สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับรายวิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำลับสมองกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ธงชาติไทยมีกี่สี กอไก่ หนึ่งสี ขอไข่ สองสี คอควาย สามสี อีกรอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง ธงชาติไทยมีกี่สี กอไก่ หนึ่งสี ขอไข่ สองสี คอควาย สามสีค่ะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งข้อ แล้วเขียนลงไปในสมุดนะคะ คำตอบคือ ข้อคอควาย สามสีค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ธงชาติไทยมีสามสี ได้แก่ สีขาว สีแดง และสีน้ำเงินค่ะ ข้อที่สอง เงินตราประเทศไทยมีกี่รูปแบบ กอไก่ หนึ่งรูปแบบ ขอไข่ สองรูปแบบ คอควาย สามรูปแบบ อีกรอบนะคะ ข้อสอง เงินตราประเทศไทยมีกี่รูปแบบ กอไก่ หนึ่งรูปแบบ ขอไข่ สองรูปแบบ คอควาย สามรูปแบบค่ะ เฉลย ตอบข้อขอไข่ สองรูปแบบค่ะ คือ หนึ่ง ธนบัตรหรือแบงก์ สอง เหรียญหรือเหรียญกษาปณ์ค่ะ ข้อสาม ข้อใดคือแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาพุทธ กอไก่ วัด ขอไข่ โบสถ์ คอควาย มัสยิด อีกรอบนะคะ ข้อใดคือแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาพุทธ กอไก่ วัด ขอไข่ โบสถ์ คอควาย มัสยิด เฉลย ตอบข้อกอไก่ค่ะ วัด เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ โดยในวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนเรื่องแหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนา แหล่งวัฒนธรรมในชุมชน เป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงามและความเป็นมาของชุมชน แบ่งออกเป็นสองด้านนะคะ ด้านที่หนึ่ง เป็นแหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนา และด้านที่สอง คือแหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชน โดยวันนี้ teacher จะสอนเด็กๆรู้ถึงแหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนานะคะ แหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนา ศาสนสถานเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชน เป็นรากฐานของวัฒนธรรมการดำเนินชีวิต ในพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธ เราจะมีแหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนาคือวัดค่ะ และนี่คือรูปภาพลักษณะของวัดค่ะ วัดหมายถึงสถานที่ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งปกติมีพระอุโบสถ พระวิหาร พระเจดีย์ รวมถึงมีพระภิกษุสงฆ์อาศัยอยู่ โดยวัดเป็นสถานที่ที่เราประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เช่น วันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม วันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก วันอัฐมีบูชา ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด วันเข้าพรรษา ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ซึ่งในวันเข้าพรรษานี้จะมีการทำบุญตักบาตร ถวายผ้าอาบน้ำฝน และจตุปัจจัย รวมถึงการถวายเทียนพรรษาแก่วัด วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบเอ็ด ในวันออกพรรษานี้ ชาวบ้านมักทำบุญตักบาตร จัดดอกไม้ ธูป เทียน ไปวัดเป็นต้น ซึ่งวันต่างๆที่ teacher ได้พูดไปนั้น ล้วนเกี่ยวข้องกับวัด ซึ่งเป็นศาสนสถาน มักมีความผูกพันกับคนไทยเป็นอย่างมากค่ะ ในศาสนาคริสต์มีแหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนาคือโบสถ์ และนี่คือลักษณะของโบสถ์ค่ะ โบสถ์คริสต์คือศาสนสถานที่คริสตศาสนิกชนใช้ประกอบพิธีการนมัสการพระยาเวห์ ซึ่งพระยาเวห์เป็นพระบิดาของพระเยซูค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตภาพของโบสถ์นะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีไม้กางเขน ซึ่งไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ค่ะ ในศาสนาอิสลามมีแหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนาคือมัสยิด และนี่คือรูปภาพหรือลักษณะของมัสยิดค่ะ มัสยิดหรือสุเหร่าเป็นศาสนสถานของชาวมุสลิม ชาวมุสลิมในแต่ละชุมชนนั้นจะสร้างมัสยิดขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางด้านศาสนาค่ะ ต่อไป teacher จะมาพูดถึงการปฏิบัติตนเมื่อเราเข้าไปในศาสนสถานนะคะ หนึ่ง การแต่งกายด้วยความสุภาพเรียบร้อย ไม่ใส่ขาสั้น หรือใส่เสื้อสายเดี่ยวค่ะ ให้ใส่กระโปรงหรือกางเกงที่คลุมเข่า สอง ไม่พูดคุยเสียงดัง สาม สำรวมกิริยามารยาท สี่ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบของสถานที่อย่างเคร่งครัด เพื่อแสดงถึงการเป็นศาสนิกชนที่ดีค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนากันไปแล้ว ต่อไปเราลองไปทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วให้เตรียมสมุด ดินสอ และเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสามให้พร้อมเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดคือแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาพุทธ กอไก่ วัด ขอไข่ โบสถ์ คอควาย มัสยิด อีกรอบนะคะ ข้อใดคือแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาพุทธ กอไก่ วัด ขอไข่ โบสถ์ คอควาย มัสยิด เฉลย ตอบกอไก่ วัดค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่สอง ข้อใดคือแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาคริสต์ กอไก่ วัด ขอไข่ โบสถ์ คอควาย มัสยิด อีกรอบนะคะ ข้อใดคือแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาคริสต์ กอไก่ วัด ขอไข่ โบสถ์ คอควาย มัสยิด เฉลยนะคะ ตอบข้อขอไข่ โบสถ์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ผ่านมาสองข้อแล้ว ถูกกันบ้างไหมเอ่ย ต่อไปเราไปข้อสามกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สาม ข้อใดคือแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาอิสลาม กอไก่ วัด ขอไข่ โบสถ์ คอควาย มัสยิด อีกรอบนะคะ ข้อใดคือแหล่งวัฒนธรรมของศาสนาอิสลาม กอไก่ วัด ขอไข่ โบสถ์ คอควาย มัสยิด เฉลย ตอบข้อคอควายค่ะ มัสยิด เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยการทำใบงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ